คุณจะจัดตีจูเอียะยังไงให้เด็กเรียนเก่ง คุณจะจัดตีจูเอียะยังไงให้คนในบ้านนั้นมีเสน่ห์
สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ
สวัสดีครับ หนังสือเสริมดวงชะตา 2565 ออกวางตลาดแล้วนะครับ ในเล่มนั้นมีแถม 3 อย่าง อันดับแรกก็คือ ฮูแห่งความเป็นมงคล เกงเชี่ยไฉซิง เชิญเทพเจ้าแห่งโชคลาภเสด็จเข้ามาในบ้าน ติดเมื่อตอนส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ เอาของเก่าเผาไป แล้วเอาของใหม่นำมาติดวันต้อนรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภในวันแรกของปีนี้ คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ อันที่สอง เทพเจ้าเตา นะฮะเตียหกเจ้าคุง ติดไว้ที่เตา ตอนส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ วันที่ 26 มกราคม แล้วติดไว้เลยเพื่อต้อนรับเจ้าเตานำสิ่งดีๆมาสู่บ้าน 3. หูไทยสวยเอีย พกติดตัวหรือติดไว้กับบ้าน จะปลอดภัยไปตลอดทั้งปี หนังสือเสริมดวงชะตา 2565 นี้ มีหลายอย่างที่ความเป็นมงคล สำหรับท่านที่มีอาชีพเกี่ยวกับการตั้งตีจูเอีย หรือตัวท่านเองอยากตั้งตีจูเอียภายในบ้าน หรือปลุกกระแสตีจูเอียให้มีพลังเกิดขึ้น ผมแนะนำไว้ในหนังสือเล่มนี้เรียบร้อยแล้วครับ คุณจะจัดวางตีจูเอียยังไง ให้มีพลังมีอำนาจการต่อรองของคุณในบ้านจะดี คุณจะจัดตีจูเอียยังไงให้เด็กเรียนเก่ง คุณจะจัดตีจูเอียยังไงให้คนในบ้านนั้นมีเสน่ห์ คุณจะต้อนรับเทพเจ้าโชคลาภอย่างถูกวิธีได้ยังไง ผมก็แนะนำไว้ในหนังสือเล่มนี้ คุณจะทำยังไงให้ในครัวของคุณมีพลังมีอำนาจ เทพเจ้าเตาของคุณ มีความสุขแล้วส่งเหนี่ยวนำให้บ้านของคุณนั้น มีความโชคดีธุรกิจค้าขายมีกำไร ผมก็แนะนำไว้ในเล่มนี้แล้ว คุณอยากรู้ชะตาทั้ง 12 นักษัตรของคุณ อะไรจะเกิดขึ้นจะดีจะร้าย ทั้ง 12 นักษัตร ผมแนะนำไว้ในเล่มนี้แล้ว คุณจะจัดฮวงจุ้ยยังไง ให้ 8 ทิศในบ้านของคุณนั้น มีความสุขความเจริญ แก้สิ่งเลวร้ายต้อนรับสิ่งดีๆผมก็แนะนำไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้ว ติดตามหนังสือผมเล่มนี้ใน C1 Book ทุกสาขา ขอบคุณและรีบๆหน่อยนะครับหมดอดเป็นเจ้าของ หยิบแล้วอ่าน ดูแล้วเฮงคือเสริมดวงชะตา 2565 โดยอาจารย์ธนากร ซินแสมังกรเองครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ